สวัสดีครับ พบกับคณิตศาสตร์ style ไทบ้านเช่นเดิมนะครับผม อ่าวันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่าหัวข้อเรื่องทฤษฎีจำนวนเบื้องต้น อ่าทีนี้เราก็จะมาดูว่าทฤษฎีจำนวนเบื้องต้นอ่ะนี่แค่เบื้องต้นนะครับผมแต่ถ้าจะเป็นแบบทฤษฎีจำนวนแบบเพียวๆเลยอันนี้ เป็นเรื่องที่อ่าถ้าใครสนใจอยากเรียนนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม พบกันได้นะครับใน ในคณะที่มีเพียวแมทแล้วก็ ที่เรียนคณิตศาสตร์เช่นครูคณิตศาสตร์อย่างนี้นะครับผม อ่ะเราก็มาเริ่มกันเลยในส่วนของเราทฤษฎีจำนวนเบื้องต้น อ่ะเราก็จะเริ่มจาก สมบัติของจำนวนเต็มเกี่ยวกับการหาร อ่ะสมบัติของจำนวนเต็มเกี่ยวกับการหาร อ่ะทีนี้อันแรกการหารลงตัว อ่ะการหารลงตัว ถ้า m หารด้วย n ลงตัวสัญลักษณ์คืออันนี้ อ่าเราจะเรียก m ว่าตัวตั้ง เรียก n ว่า ตัว หารเอง อ่า ปึ๊บทีนี้ อ่าเราก็จะได้ว่า อ่าโดยมีข้อแม้ว่า n ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ อ่าทีนี้เราก็จะได้ว่า m หาร n ลงตัวก็ต่อเมื่อสามารถเขียน m ให้อยู่ในรูปของ n คูณกับจำนวนเต็มได้นั่นเอง อ่าจำนวนเต็มได้ อ่าตัวอย่างเช่น ห้าหารสิบลงตัวไหมอ่าลงตัวเท่ากับสองในขณะเดียวกันสิบเท่ากับ ห้าคูณ สองนั่นเอง อ่าสี่หารยี่สิบลงตัวไหมเท่ากับสี่ใช่ไหม ในขณะเดียวกันยี่สิบเท่ากับ เอ้ย สี่หารยี่สิบเท่ากับห้าเออในขณะเดียวกันยี่สิบเท่ากับสี่คูณห้านั่นเอง นี่คือ นิยามการหารลงตัว อ่ะการหารลงตัวมีสมบัติการถ่ายทอดอ่ะถ้า a หาร b ลงตัวและ b หาร c ลงตัวเราจะได้ว่า a หาร c ลงตัวด้วยเช่นกัน อ่ะ ตัวหารที่ ลงตัวย่อมน้อยกว่า ย่อมน้อยกว่าตัวอย่างเช่นถ้า a หาร b ลงตัวแสดงว่า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b อ่ะเขียนว่าเห็นไหมนี่ จำนวนที่หาร หารจำนวนตัวตั้งลงตัวต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวตั้งใช่ไหมอ่ะใช่ อ่ะ การหารผลรวมเชิงเส้นลงตัว อ่ะก็คือถ้า a หาร b ลงตัวและ a หาร c ลงตัวแล้ว a จะสามารถหารผลบวกเชิงเส้นของ b กับ c ได้ นั่นเอง อ่ะอันนี้เป็น ทฤษฎีไม่ใช่ไม่ใช่ทฤษฎีสิเป็นสมบัติ นั่นเองสมบัติ โอเค ต่อไปเลย อ่ะ บทนิยามของการหารจำนวนเต็ม อ่ะ เราก็พูดไปแล้ว การหารลงตัวใช่ไหม อันนี้เป็นการหารจำนวนเต็ม อ่ะ มีจำนวนเต็ม m กับ n โดยที่ n ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้า m เท่ากับ n q บวก r อ่า n q บวก r โดยที่ q เป็นจำนวนเต็ม r อยู่ระหว่าง absolute n กับศูนย์ อ่า absolute n กับศูนย์ อ่า เราจะเรียก r ว่าเป็นเศษ เรียก q ว่าเป็นผลหารนั่นเอง อ่า ก็เหมือนกับปึ๊บ ถ้า ถ้าสมมุติ เอ่อ ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบ เท่ากับ หกคูณสาม บวก บวกอะไร บวกสองเนาะ เท่ากับ ยี่สิบ หก สาม สิบแปด อ่ะ ก็จะได้ว่า r เท่ากับสอง q เราคือ สาม อย่างนี้ อ่า สาม สาม หรือหกก็ได้ แล้วแต่ เพราะว่าตรงนี้การเป็นการคูณใช่ไหม การคูณมีสมบัติสลับที่ เป็น สาม ก็ได้ เป็น หก ก็ได้ โอเค ต่อไปบทนิยามจำนวนเฉพาะ อ่า อันนี้ถ้าเป็นบทนิยามจำนวนเฉพาะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นบทนิยามเพียวๆเลย ก็คือรวมทั้งจำนวนบวกจำนวนลบ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือสิ่งที่เราสนใจนี้ ก็คือจะสนใจในเฉพาะที่เป็น prime บวกเท่านั้น อ่า prime บวก prime number จำนวนเฉพาะที่เป็น prime บวกเท่านั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจำนวนที่หาร p หาร หาร p ลงตัว หรือจำนวนที่หารจำนวนเฉพาะลงตัว มันจะเหลือแค่หนึ่งกับตัวมันเองเท่านั้น อ่า เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเราสนใจแค่จำนวนบวก โอเคไหม อ่า ไม่มีใครหรอกไปคิดจำนวนเฉพาะลบ อ่า จำนวนเฉพาะบวกก็แย่อยู่แล้ว อ่า สำหรับตำนานเรื่องจำนวนเฉพาะนะ อ่า ตำนานเรื่องจำนวนเฉพาะ ก็คือในปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครสามารถคิดแบบรูปของจำนวนเฉพาะได้ อ่า ถ้าใครคิดได้นี่ โอ้โห ได้เป็นนักคณิตศาสตร์ยิ่งใหญ่แห่งยุคเลยก็แล้วกัน เพราะว่าเขาคิดมา สามพัน ปีแล้วยังไม่มีใครคิดได้เลย อ่ะ ต่อไป หลักการมีตัวประกอบ จำนวนใดๆก็ช่างที่มากกว่าหนึ่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะได้แบบเดียวเท่านั้น อ่ะ แบบเดียวเท่านั้น ตัวอย่างเช่น แปด ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง เพราะนั้นจะสามารถเขียนอยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะได้แบบเดียวคือ สอง คูณ สอง คูณ สอง นั่นเอง อ่า ต่อไป จำนวนเฉพาะกับการหารลงตัว ถ้าจำนวนเฉพาะหาร m คูณ n ลงตัวแล้ว จำนวนเฉพาะนั้นหาร m หรือหาร n ลงตัว อ่ะ โอเค ต่อไปจำนวนคู่กับจำนวนคี่ จำนวนคู่คือเขียนให้อยู่ในรูปของสองคูณ n ได้ โดยที่ n เป็นจำนวนเต็ม จำนวนคี่เขียนอยู่ในรูปของ สอง n บวกหนึ่ง ได้ โดยที่ n เป็นจำนวนเต็ม ตัวอย่างเช่นจำนวนคู่ สอง ก็คือ สองคูณหนึ่ง จำนวนคี่ สาม ก็คือ สองคูณหนึ่งบวกหนึ่ง นั่นเอง อ่ะ ต่อไปหรม หรม และครน อ่ะ หรม และครน อ่ะ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วแหละ หรม และครน หรม หารร่วมน้อย อ่ะ หารร่วมน้อย ให้เรียนมาก <laughs> ครน อ่ะ ครน คูณร่วมน้อย เอ้ย เมื่อกี้อะไรนะ หรม หารร่วมมาก ครน คูณร่วมน้อย อ่า ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นบทนิยามของหรม D เป็นหรมของ A กับ B ก็ต่อเมื่อ D หาร A ลงตัวและ D หาร B ลงตัว อ่า เสร็จแล้วถ้ามี N หาร A ลงตัวหาร B ลงตัวแล้ว N ต้องหาร D ลงตัวซึ่งเป็นหรมได้ โอเคไหม อ่า ต่อไป สัญลักษณ์ของหรมใช้ อ่า อันนี้แทนหรม อ่า ถ้า C เป็นครนของ A และ B ก็ต่อเมื่อ A หาร C ลงตัวและ B หาร C ลงตัว ถ้ามี A หาร N N B หาร N ลงตัว C ก็ต้องหาร N ลงตัวด้วย N นี่คือจำนวนที่สุ่มมาใหม่ โอเคไหม อ่า โอเค อ่า ทีนี้มาดู อันนี้คือสัญลักษณ์ของหอของครน อ่า ทีนี้เรามาดูว่าสมบัติของหรมและครนมีอะไรบ้าง ถ้าหรมคูณกับครนจะเท่ากับ A คูณ B เสมอ อ่า อันนี้จำไว้ขึ้นใจ หรมของผลหาร อ่า ถ้าหรมของ เอ บี เท่ากับ D เราจะได้ว่าหรมของ A ส่วน D กับ B ส่วน D เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง อ่า โอเคไหม โอเค อ่า ต่อไปอันนี้เป็นขั้นตอนของยูคลิด อ่า ยูคลิดก็เป็นการใช้การหารของจำนวนเต็มมาช่วยในการหา อันนี้ไม่ต้องสนใจหรอก ถ้าอยากสนใจก็ศึกษาเพิ่มเติมเอาเองก็แล้วกัน เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่าวิธีนี้ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่า เพราะว่าบอกว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ เพราะว่าส่วนมากเขาจะใช้วิธีการหารสั้นกันในการหาหรม ไม่นิยมใช้หรอกวิธียูคลิด โอเคเนาะ ก็เลยขอข้ามไปก็แล้วกัน อ่า ต่อไป หรม หรม เท่ากับหนึ่ง ถ้าหรมของ เอ็ม เอ็น เท่ากับหนึ่งแล้ว เราจะเรียกว่า เอ็ม เอ็น นั้นเป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์นั่นเอง โอเคเนาะ อ่า ต่อไปเลยมาแบบฝึกหัดของเรา อ่า เศษจากการหาร สิบเก้า ยกกำลังสาม คูณ ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบแปด ยกกำลังสองด้วยห้า เป็นเท่าใด อ่า หลักการคือใช้หลักหน่วยในการคิด อ่า อันนี้คือทางลัด อ่ะ ทีนี้เราจะไปทางตรงก่อน อ่า ทีนี้ สิบเก้า ก็คือ ห้า คูณ สาม บวก สี่ ใช่ไหม อ่ะ เหลือเศษ สี่ อ่ะ ยกกำลังสาม สองร้อยยี่สิบแปด คือ สองร้อย เออ สองร้อยแปดสิบแปด คือ สองร้อย แปดสิบห้า บวก สาม กำลังสอง อ่า หาร สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบห้า ก็คือ ห้า คูณกับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เจ็ด อ่า บวก สาม นั่นเอง ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า ปึ๊บ ถ้าตัวไหนมีตัวคูณเป็น ห้า แสดงว่าหารลงตัว หลักการทำก็คือว่าต้องคูณกันเข้าไปทั้งหมด อ่า ทีนี้เลือกทำกำลังที่น้อยที่สุดก็เป็น อันนี้เป็นหน้ากำลังสองเนาะ อ่า เป็น ห้า คูณ ห้าสิบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก สอง คูณ ห้า คูณ ห้าสิบเจ็ด บวก สาม กำลังสอง เป็น เก้า อ่า ได้ เก้า อ่า ได้ เก้า ปึ๊บ ห้า คูณ สาม อ่า ทั้งหมดยกกำลังสาม อ่า ทีนี้เราก็คูณเข้าไป เอานี้กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป อ่า เราก็จะได้เป็น เป็นบวกทั้งหมดแล้ว ก็จะกลายเป็น ห้า คูณ สาม บวก สี่ ทั้งหมดยกกำลังสาม คูณกับ ห้า คูณกับ ห้าสิบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ ห้า คูณ สาม บวก สี่ ทั้งหมดยกกำลังสาม คูณ สอง คูณ ห้า คูณ ห้าสิบเจ็ด บวกกับ เก้า คูณกับ ห้า คูณ สาม บวก สี่ ทั้งหมดยกกำลังสาม อ่า เป็นผลบวกทั้งหมดแล้ว อ่า ทีนี้อันไหนที่หารห้าลงตัวตัดทิ้ง อ่า อะไรหารห้าลงตัวตัดทิ้งบ้าง อ่า แน่นอนอันนี้หารห้าลงตัวแน่นอนเพราะว่ามีห้าคูณอยู่ หารห้าลงตัว เพราะนั้นวงเล็บนี้ เอ่อ เปลี่ยนสีดีกว่านะ อ่า วงเล็บนี้ตัดทิ้ง อ่า ต่อไปวงเล็บนี้มีห้าไหม อ่า มีก็ตัดทิ้ง อ่า เพราะฉะนั้นจะเหลืออยู่อันเดียวที่เราต้องคิด อ่า ก็คืออันนี้ อ่า ก็คือ เก้า คูณ ห้า คูณ สาม บวก สี่ ทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเอง อ่าทีนี้ เราก็ มาลองดูทีนี้ อ่าก็จะเหลือเป็น เก้าคูณห้าคูณสามบวกสี่ อ่าคูณกับห้าคูณสามบวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะเออเราเราจะไม่คิดกำลังสามกำลังสามเยอะจำสูตรไม่ได้ อ่าก็จะเป็นเก้าคูณกับห้าคูณสามบวกสี่ อันนี้ก็เป็นหน้ากำลังสอง อ่า บวกสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองคือสิบหก อ่าเพราะฉะนั้นเราก็คูณกระจายเข้าไปเอาอันนี้คูณกระจายเข้าไป อ่ากระจายเข้าไป ปึ๊บกระจายมานี้ กระจายมานี้แต่ว่าสองอันนี้มีเลขห้าอยู่ใช่ไหมเพราะนั้นแสดงว่าอันนี้หารห้าลงตัวแน่นอนเพราะนั้นตัดทิ้ง ตัดทิ้งเพราะนั้นสุดท้ายแล้วจะเหลือ เก้าคูณห้าคูณสามบวกสี่ คูณกับสิบหกนั่นเอง คูณกับสิบหกอ่าต่อไปคูณเก้ากระจายเข้ามา เออก็จะกลายเป็นเก้าคูณสิบหกเนาะอ่าเก้าคูณสิบหก คูณห้า คูณสามบวกสี่ อ่ะก็กระจายเข้ามาปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอันนี้มีเลขห้าอยู่แสดงว่าหารห้าลงตัวก็ตัดทิ้งสุดท้ายแล้วจะเหลือสี่คูณ เก้า คูณสิบหกนั่นเอง อ่ะสี่คูณเก้าคูณสิบหก สี่เก้าสามสิบหก อ่ะสี่เก้าสามสิบหก คูณกับสิบหก หกหกสามสิบหกหกทดสาม หกหนึ่งเออหกสามสิบแปดเป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่งหกหนึ่งสามได้หกเจ็ด ห้า อ่ะหกหกเจ็ดห้า จำนวนที่หารด้วยห้าลงตัวต้องลงท้ายด้วย ห้าหรือ ศูนย์เท่านั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้น จำนวนที่ห้าหารลงตัวก็ควรเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะก็จะเหลืออยู่เศษหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เศษ หนึ่งนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นทางลัด อ่ะอันนี้ก็คือมาทางตรงให้รู้ก่อนว่าทำไมถึงสามารถคิดอย่างนี้ได้ อ่ะถ้ามาทางลัดก็จะคิดเป็นหลักหน่วยสิบเก้ามีอะไรเป็นหลักหน่วยก็มีเก้าก็เป็นเก้ากำลังสาม สองร้อยยี่สิบแปดมีอะไรเป็นหลักหน่วยก็เป็น แปดกำลังสองอ่าเป็นหลักหน่วย อ่าเสร็จแล้วคิดหลักหน่วยต่อเก้ายกกำลังสามมีหลักหน่วยเป็น เก้า แปดยกกำลังสองมีหลักหน่วยเป็น สี่ อ่ามีหลักหน่วยเป็นสี่ อ่าสี่คูณเก้าได้สามสิบหก อ่าจำนวนที่ห้าหารลงตัวก็คือสามสิบห้าเหลือเศษ ก็จะได้เป็นเศษ หนึ่งง่ายไหมเอออันนี้ง่ายกว่าเนาะ ไปต่อ ถ้าหรมและครนของ x กับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเป็นสิบหก และสามร้อย สามร้อยแปดสิบสี่ แล้วค่าของ x เป็นเท่าใด อ่ะ เรามีทฤษฎีนี้อยู่ เออ ตรงไหน เนี่ย เห็นไหมเนี่ย หรมคูณกับครนจะเข้ากับผลคูณของสองจำนวนนั้นเสมอ อ่ะ เพราะฉะนั้น หรมก็คือ สิบหก คูณกับ สามร้อยแปดสิบสี่ จะเท่ากับ x คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้ เหมือนกัน เอาใหม่ อ่า สิบหก คูณกับ สามร้อยแปดสิบสี่ จะเท่ากับ x คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า อย่างนี้เป็นต้น อ่า เสร็จแล้วก็ย้าย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จากคูณอยู่กลายไปเป็นหารได้ x เท่ากับ สิบหก คูณ สามร้อยแปดสิบสี่ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หาร สามร้อยแปดสิบสี่ ลงตัวไหม หารลงตัวคือ สามไหม เออ ได้ สาม เพราะฉะนั้นเหลือ x เท่ากับ สิบหก คูณ สาม เท่ากับ สาม หก สิบแปด ทดหนึ่ง สาม หนึ่ง เป็นสาม เป็น สี่ ตอบ x เท่ากับ สี่สิบแปด ได้ไหม เออ ง่ายถ้าเรารู้จักทฤษฎี โอเคไหม อ่า หรือสมบัติมันนั่นเอง อ่า ต่อไปลอง entrance ดูบ้าง ถ้า x y เป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่ x น้อยกว่า y หครนของ ไม่ใช่ หรมของ x y เป็น เก้า หรมของ x y เป็น สอง เท่าไหร่นี่ สอง เท่าไหร่วะ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า และจำนวนเฉพาะที่หาร x ลงตัว มี สาม จำนวน อ่า แสดงว่าจำนวน x นี้ก็คือมีตัวประกอบแค่ สาม ตัว เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่าจำนวนเฉพาะที่หารจำนวนใดๆลงตัวแล้ว จะต้องเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นด้วยนั่นเอง บอกว่าลงตัวมี สาม จำนวน แสดงว่า สาม จำนวนนี้เป็นตัวประกอบของ x นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็มาลองดูจากหรม x y คูณกับครนของ x y อ่า จะเท่ากับ x คูณ y นั่นเอง อ่ะ แล้วก็มาปุ๊บ ก็เป็นเท่าไหร่ ก็จะได้เป็น x คูณ y ก็จะกลายเป็นเท่ากับ เก้า คูณกับ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า อ่า สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า อ่า ทีนี้เราก็มาแยกตัวประกอบพวกนี้ดูว่าจำนวนเฉพาะ สาม ตัวนั้นคืออะไรนั่นเอง ที่จะเป็นจำนวนของ x อ่า จำนวนแรกเป็น สาม อ่าเพราะว่าสามคูณสามได้เก้าเนาะ อ่าสามคูณสาม ต่อไปสอง อ่าสอง เอ่อจำนวนลงท้ายด้วยห้าแสดงว่าห้าหารลงตัวเนาะ อ่าก็เป็นห้า ห้า ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าหก สามสิบห้าสี่ยี่สิบห้าสามสิบห้า ห้าหกสี่สาม เป็นจำนวนเฉพาะไหมเนี่ย ห้าหกสี่สามเป็นจำนวนเฉพาะไหมนะ อ่าห้าหกสี่สามเป็นจำนวนเฉพาะไหม อ่าเป็นไหม ไม่รู้อ่าลองหาตัวหารดูสามคูณสามคูณ ห้า อ่า แยกเรียบร้อยแล้วคิดออกอย่างรวดเร็ว ได้เป็น สิบเอ็ดคูณกับห้าสิบเจ็ดนั่นเอง อ่าสิบเจ็ดคูณห้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้น x ของเราก็คือ มีจำนวนเฉพาะหารลงตัวอยู่สามตัว อ่ะเราก็ได้แล้วเป็นเท่าไหร่ เป็น อ่าจำนวนเฉพาะในที่นี้ มี จำนวนอะไรบ้าง อ่ามีจำนวนอะไรบ้าง อ่าอันนี้แยกตัวประกอบได้เพิ่มอีกเป็นสามคูณ สามนะเออพอดีดู ดูดูจากเฉลยมา <laughs> เออดูจากเฉลยมา เออ เพราะว่าขี้เกียจแยกตัวประกอบ <laughs> อ่ะก็เขาแยกให้แล้วก็เป็น พวกนี้เก้าคูณสอง แปด สอง หนึ่ง ห้านี้แยกเป็นตัวประกอบได้เป็น สามคูณสามคูณ ห้าคูณสิบเอ็ด คูณสามคูณสามคูณ ห้าสิบเจ็ดนั่นเอง อ่าสามคูณสามคูณห้าสิบเจ็ด อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เรามาดูว่า x ควรจะเป็นอะไรดี จำนวนที่หาร x ลงตัวมีอยู่สามจำนวนเท่านั้น อ่ะก็เลือกมา x เรา เท่ากับอะไร อ่ะก็เท่ากับ สามคูณสาม คูณห้าคูณสิบเอ็ด ส่วน y ก็คือ สามคูณสามคูณห้าสิบเจ็ด อ่ะเพราะว่าเราจะให้ x มีจำนวนเฉพาะที่หารลงตัวแค่สามจำนวนส่วน y ก็จะเหลืออยู่สองจำนวนซึ่งจะตกประเด็นไปจากเงื่อนไขของ x ซึ่ง y นี้จะไม่มีสิทธิ์เป็น x เลยอ่ะโอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นคูณกันเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็น อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ ห้าร้อยสิบสาม อ่า ก็ได้แล้วตอบทันที นั่นเอง อ่า ต่อไปเลย เอาคือเมื่อกี้ ไม่ใช่ว่าเชิงว่าเฉลยดอก ก็คือทำมาแล้วแหละ <laughs> ก็คือแยก ก็คือข้อมันเลขค่อนข้างเยอะก็เลยทำมาก่อน เพราะว่าถ้าข้อไหนเลขเยอะก็คือต้องทำมาก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้า ถ้าไม่ทำมาก่อนปุ๊บมันเสียเวลา เพราะว่าไหนจะมาแยกตัวประกอบอีก หายากตัวประกอบ อ่ะ ต่อไปทีนี้ข้อสุดท้ายแล้ว อ่ะ ให้ x y เป็นจำนวนเต็มบวกโดยที่ x อยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึง สองร้อย และ x เท่ากับ พี คิว โดยที่ พี คิว เป็นจำนวนเฉพาะซึ่งไม่เท่ากัน ถ้า x y เป็นจำนวนเฉพาะ สัมพัทธ์และมีคอรนอคือ หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งห้า และค่า y เท่ากับเท่าไหร่ จำนวนเฉพาะของสัมพัทธ์ก็คือ หรมของ x y ต้องเท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหม อ่ะ เราก็จะได้คอรนอของ x y เท่ากับ หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งห้า อ่ะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า เพราะฉะนั้น x คูณ y ก็จะเท่ากับ คอรนอของ x y คูณกับหรมของ x y นั่นเอง อ่า x เท่ากับ p คูณ q แสดงว่า x มีตัวประกอบกี่ตัว สองตัวเท่านั้น อ่ะ ก็คือ x สามารถเขียนอยู่ในรูปของ ผลคูณของจำนวนเฉพาะได้แค่จำนวนเฉพาะสองตัวคูณกัน อ่า ทีนี้เราก็จะมาแยกว่าใน หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า นี้มีจำนวนเฉพาะ คูณกันสองตัว นั่นคือจำนวนอะไร อ่ะ เราก็แยกมาเลย เราก็แยกมา ตัวประกอบของ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า ผมแยกมาแล้วได้เป็น สามคูณห้าคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดคูณสิบสาม อ่า คูณสิบสาม อ่า เพราะนั้น เพราะนั้น x อยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึง สองร้อย อ่า อะไรที่คูณกันแล้วอยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึง สองร้อย เอามาคู่หนึ่ง อ่า ก็จะได้ x เท่ากับ x เท่ากับ สิบสาม คูณ เจ็ด อ่า สิบสาม คูณ เจ็ด หรือ สิบสาม คูณ สิบเอ็ด อ่า ส่วน y ส่วน y เราจะเท่ากับ สาม คูณ ห้า สาม คูณ ห้า คูณ สิบเอ็ด อ่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าหรือ เท่ากับ อ่าหรือหรือ หรือเท่ากับ สามคูณ ห้าคูณเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยห้าเอง อ่าก็เสร็จแล้วอ่าง่ายไหมถ้าเรารู้สมบัติอ่าก็ง่าย อ่าทฤษฎีจำนวนเบื้องต้นนี้ก็สนุกใช่ย่อยเลยอ่าโอเค สำหรับเรื่อง จำนวนจริงของเราก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอ่า สำหรับคณิตศาสตร์ style ไทบ้านนะครับก็ขอฝากด้วยปรัชญาภาษาอีสานเป็นผญา เล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนจากลากันไปวันนี้ คันเจ้าได้อยู่ยอดฟ้า ผาสาทประดับมุกอย่าได้ลืมเนียมทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกล้าหมายความว่าถ้าคุณได้อยู่บนที่สูงที่สบาย อ่าบนที่สูงที่สบายก็อย่าได้ลืมความทุกข์ยากของ ผู้ที่ เลี้ยงควายขี่ควายแล้วก็แบกกล้ากล้านี้ก็คือเป็นกล้า ดำนา อ่าก็เป็นข้าวโอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ